มาแล้วครับ อุ้ยรอกันนานไหมครับเนี่ยคือผมรีบออกมาที่สุดแล้วนะขอโทษนะครับ
รอไม่นานเลยค่ะน้องปั้นไม่ต้องรีบออกมาก็ได้นะคะ
ไม่ได้สิครับก็พวกพี่อุตส่าห์มาหาพวกผมกันเนาะ
แหม อุตส่าห์อะไรกันพวกพี่ก็มายินดีกับนักแสดงยอดเยี่ยมไงคะนี่ดีใจด้วยนะไอเด
ขอบคุณครับ
เฮียก็อย่าลืมให้รางวัลน้องด้วยนะคะ
ไม่ต้องห่วงครับเก่งแบบนี้มีรางวัลให้อยู่แล้ว
พวกพี่มีของขวัญมาให้ด้วยนะคะเป็นของแสดงความยินดีจากลูกสมุนเฮียน็อตแล้วก็หม่ามีน้องปั้นค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับ
ได้ครับ ถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปกันครับ
นี่คือของทั้งหมด ที่พี่บอกเหรอ
อ๋อพอดีว่า แฟนคลับเขาโอนเงิน support มาเยอะมากแล้วครับเยอะกว่าที่เราคิดก็เลยไปซื้อของเพิ่มครับ
นี่วันหลังอะโทรบอกพี่ก่อนนะ ไม่ใช่ซื้ออะไรมาตั้งเยอะตั้งแยะรู้เหรอ น้องปั้นก็ใช้หรือไม่ใช้ถ้าเขาไม่ใช้เนี่ยมันเปลืองเงิน วันหลังต้องบอกพี่ก่อนนะ
ได้ครับ
ไม่เป็นไรเลยครับพี่คุณ ก็ ปั้นใช้ได้ทุกอย่างแหละครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะครับอีกอย่างปั้นชอบของที่ให้มากเลยนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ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  อุ๊ยเชิญครับ
เลขามาครับ กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปกันค่ะ
ครับ เชิญคุณไทยครับ
อ๋อครับผม
ครับ ใช่ไหมครับ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญครับ
น้องพี่
เอ้า พี่กิฟต์ เป็นไงบ้างครับเนี่ย ขาดีขึ้นหรือยังครับ
ดีแล้วค่ะ
งั้น พี่ออกเขียนอวยพรได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับกับรางวัล The Greatest Why ขอบคุณนะดิว
น้องๆ คะ เดี๋ยวพี่คงต้องพาปันกับน็อตกลับแล้วนะคะ
น้องเพิ่งออกมาเองนะคะ
ออกมาเองนะคะ เจอกันแป๊บเดียวเองค่ะ
คือพี่คูณครับ เดี๋ยวผมขออยู่พี่ๆเขาอีกสัก10 นาทีได้ไหมครับ
10 นาทีนะ
ครับ เร็วๆ